อืม
ร้อนท้องร้อนท้องแล้ว
จริงเหรอ
เหมือนเหมือนกินพริก เหมือนกินพริกเอาจริง
อ่ะ
แต่มันก็มีแสบ
อ่ะสวัสดีครับ GGenjoy ครับ
Check this out.
วันนี้นะครับกลับมาอีกแล้ว วันนี้เนี่ยจะไม่ใช่คลิปแกล้งหรือคลิปอะไรนะครับ วันนี้จากที่คุณได้เห็นหน้าปกไปนะครับ ผมมีอะไรดีๆ มาให้เพื่อนๆได้ลองชิมกันนะครับผมนั่นก็คือ นี่นี่เลยนี่เลย เขาบอกกันว่ามันเป็นมาม่าจากมาเลเซียนะ แต่ว่าเรื่องผมก็ไม่มั่นใจว่ามันใช่หรือเปล่านะ แต่ประเด็นสำคัญของไอ้ตัวเนี้ย มันจะมาจากไหนก็ไม่รู้แหละ แต่ประเด็นสำคัญของมันเลยคือ เขาบอกว่ามันเผ็ดที่สุดในโลก เป็นมาม่าที่เผ็ดมาก เฮ้ย ไอเราก็ มันจะจริงหรือเปล่า เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผมชวนเพื่อนๆในสตูนะครับ มาลองชิมนะครับว่ามาม่าตัวนี้มันจะเผ็ดจริงหรือเปล่านะครับผม โอเค ก่อนรับชมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม แต่ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราต้องไปต้มมันก่อนนะครับ ไป ก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยว ให้เพียวลองคนแรกเลย เราเราเรามาดูกันในห่อกันก่อน คือแกะมาแล้ว ไม่มีอะไรเลยเว้ย มันเป็นเส้นดำๆ แล้วก็มีซอสแค่อันเดียว แค่อันเดียวจริงๆไม่มี
ไม่แล้วแล้วข้างใต้ใต้
ไม่มีอะไรเลย เออเดี๋ยวหกเละเทะพังไปอันนึงแล้วเนี่ยอุ้ย
นั่นไง
ไม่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 มันเป็นแค่เศษข้างใต้ไม่มีอะไร
มีถุงเดียว
มีเดี๋ยวมีแค่นี้เลย คือภายในมันมีแค่นี้เลย คือวิธีการทำของไอ้เจ้าตัวเนี้ย ระหว่างเรารอน้ำนะ จะบอกว่า นี่ดู อ่านไม่ออก <laughs> มันก็เหมือนมาม่าทั่วไปแหละวะ เอาจริงๆอ่ะคือ
ใส่น้ำร้อนใส่เครื่องปรุง
ไม่ไม่ไม่มาม่าแห้งมาม่าแห้งต้องใส่น้ำร้อนให้เส้นมันเหนียวแล้วค่อยใส่ซอส เราจะใส่ซอสไปเลยแล้วใส่น้ำไม่ได้ มันเป็นมาม่าแห้ง
แล้วมันต่างกันยังไงอะในเมื่อใส่เครื่องปรุงก่อนกับหลัง
ใช่ ไม่ ถ้าเราใส่เครื่องปรุงก่อนแล้วเราใส่น้ำเราเทน้ำออก เครื่องปรุงก็ละลายออกไง
อ๋ออันนี้ต้องเทน้ำออก
ใช่ อ่ะ ผมว่าได้เวลาละเส้นตอนนี้เหนียว นุ่ม ลอง ลองจับดิ ลองจับดิ นุ่มยัง จับตรงไหนก็ได้ ลองกินได้ยัง
ร้อนว่ะ
ข้างๆดิข้างๆเออ
อันหนึ่ง
นุ่มยัง กินได้ยัง
กินนิดยัง
ฮะ
ยัง
ยังแข็งอยู่เหรอ
นิดนึง
อ่านิดนึง อ่ารอแป๊บนึงแป๊บนึง
ได้แล้วแหละ
ฮะ
ได้แล้วแหละ
ได้โอเค ตอนนี้เราก็ทำการไป เทน้ำทิ้งก่อน
แหละ
ดู เห็นไหม หืมแต่ดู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 ใกล้ๆคือ คือแบบกลิ่นมันแบบ เอาเรื่องอ่ะ เดี๋ยวเพียวคนแรกนะ อันนี้ให้ของอร่อยมาให้กิน ลองชิมดู ลองชิมดู เฮ้ย กินจะกินหมดนะ ให้เหลือให้เอ็มให้นายด้วยนะ อ่า โอเค
ดูไม่น่ากินได้
อืม อืม บอกมา ความรู้สึก ทำไมถึงขนาดพูดไม่ออกเลยเหรอมาตรงนี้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 ฮะฮะเอาเอามาเอามาที่โล่งๆเราเรามาที่โล่งๆอย่าอย่าไปอยู่ที่ที่มันแบบอับๆเป็นยังไง
มันมันมันรสชาติเผ็ดเผ็ดเหมือนมาม่าเกาหลีแต่มันมันมาเร็ว
ฮะ
มันมาเร็ว
<laughs> มาเร็วอยู่นานปะ
มัน มันเผ็ดเร็ว
ให้กินอีกอีกคำอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งเออ
สำหรับคนที่ไม่ชอบกินเผ็ดเลยแบบแบบเนทกินไม่ได้
อืมอ่ะ
แบบเนทกินไม่ได้เลย
อืมเป็นไงมั่ง
สองคำโคตรร้อนท้องร้อนท้องแล้ว
จริงเหรอของจริงเลยปะ
มันมันเผ็ดแบบมันไม่ได้เผ็ดแบบส้มตำอ่ะ
เออ
แต่มันเผ็ดแต่มันไม่ได้เผ็ดแบบพริกที่ใส่ส้มตำใส่อาหารใส่กะเพราอะไรพวกเนี้ย
แต่ เอาจริงๆอะกลิ่นมันกลิ่นมันใช้ได้เลยนะเอออ่ะเดี๋ยวเรามาดูดูคนต่อไปดีกว่านี่ไม่ได้แกล้งกินได้จริงๆเดี๋ยวกินแล้วพี่อยากให้เอ็มลองชิมดู
ดูหน้าดิ
ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งเห็นพี่เป็นคนนิสัยยังไง
อื้อหือ
อืมลองดูลองดูอ่า
มาม่าเหรอ
มาม่าครับผมใช่อืมเป็นไงบ้าง
ไม่น่าขนามือ
เอ้ย
ไม่รู้รส
ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้
ไม่รู้รสว่ะ
ตัวจริงว่ะเรื่องกินนี่ต้องยกให้เขาเลยนะอืมอืมเป็นไงบ้าง
ก็อร่อยนะพี่
เฮ้ย
จริงๆเอออะไรเนี่ย
ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
Ghost Pepper Spicy Chicken คือมันเผ็ดแหละมันเผ็ด
มัน มันเป็นพริกพริกผีอ่ะ
พี่ผีเป็นไงบ้าง
เขาบอกว่า
พริกโกดไง
ถ้วยเนี้ยเผ็ดที่สุดในโลกนะ
ไม่น่า
ก็ได้อยู่นะ
ไม่น่าเท่าพริกขี้หนูบ้านเรา
อ๋ อฟีดมีฟีดมีอะไรไหมเผ็ดไหมความรู้สึก
มันเผ็ดมันมันเผ็ดแต่มันไม่มันทนได้อะ
เฮ้ย
เออจริงๆมันเผ็ดแบบกินได้
ใช่มันเผ็ดมันไม่ได้เผ็ดแบบไม่ได้มันไม่ได้เผ็ดแบบส้มตำอ่ะ
เออแต่แต่ก็รู้สึกชามัน
เออมันชานะ
เออ ขอบคุณเอ็มด้วยเดี๋ยวไปเรียกคนต่อไปก่อนรออยู่นี่รออยู่นี่มานายพี่มีของดีๆมานำเสนอเว้ยเออไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งเมื่อกี้เอ็มกินแล้วลองถามลองถามความรู้สึกเอ็มก่อนก็ได้
เผ็ดไหม
กินได้
ได้
จริง
เออผมกินได้ผมเป็นคนกินเผ็ด
ๆอ่าลองดู
เดี๋ยวดูว่าจะเดี๋ยวจะบอกว่าความเผ็ดเท่าไหร่
อ่า
กินกะปิเปล่า
เอาจริงนะมันแกล้งผมนะวันนั้นอ่ะผมจะแกล้งคืนนะแต่สงสารมันคือว่าผมจะกำกะปิแล้วมันไปคุกผมเลยบอกมันระวังตัวไว้
เอ้ย
มึงได้โกนผมย้อนกะปินี่แหละ
เอาล่ะมึงลองมึงลองลองนี่ก่อน
กินเป็นไงกินแล้วก็กินกันที่กิน
กินก็ธรรมดา
อ่าโอเค
แต่ตอนนี้เผ็ดแล้ว
จะเผ็ดบ้ายังไม่ได้กิน
เห็นแล้วยังไม่กินเลย
โดนนิดเดียวโดนนิดเดียว
ซ้อมซ้อมเผ็ดอะ
ของเผ็ดเลย
อืม อืม อืมได้อยู่
เฮ้ย
เหมือนเหมือนกินพริก เหมือนกินพริกเอาจริง
อ่ะ
แต่มันก็มีแสบๆแต่ไม่ถึงก็แสบมาก
อ่ะ มายัง
อย่าง
ยังไม่มาเหรอ
อย่าง
ใช่ จริงๆเอ็มคิดว่า
จริงเหรอ
ต้องเปลี่ยนต้องกินไปเรื่อยๆต้องเพิ่มปริมาณ
เหรอ
อืม
เนาะ
อืม ต้องเพิ่มปริมาณ
อยู่
มันค่อยๆสะสม
ไหนเอ็มอีกให้เอ็มอีกให้เอ็มอีกอ่ะ
อืมอืม
ใช่ไหม
แต่อร่อยใช่ไหมกินได้อยู่
อืมอร่อย
กินได้มันอร่อยเลย
ใช่ไหม เออ วันนี้
อืมอร่อยนะมีไข่ต้มสุดยอดเลย
เฮ้ย กินไข่ต้ม
อืม
เฮ้ย
มันก็เผ็ดมันก็เผ็ดกับระยะหนึ่งแต่มันถึงกับแต่ส่วนตัวผมก็
ไอเพียวบอกโคตรเผ็ดกินไม่ได้เลย
เหมือน ปรุงก๋วยเตี๋ยวเยอะ
ก็ไม่กินเผ็ดไงเป็นคนไม่กินเผ็ดไง
ๆอ่ะพูดง่ายๆเลย
เออ
สู้พริกแกงใต้ไม่ได้
เออ
เออ เออ จริง อันนี้จริง
ใช่
เหรอพริกแกงใต้ไม่ได้
ใช่พริกแกงใต้โหดกว่าเยอะ
นั้นแสดงว่าที่เขาบอกเป็นมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกถ้าในส่วนของมาม่าอาจจะเป็นไปได้แต่ถ้าเกิด
น่าอ่าใช่
เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้
ตู้ ถ้า
อาหาร
ถ้าเอามาม่าธรรมดามาใส่พริกแกงใต้เรา
โอ้โหนั้นร้องร้องเลยร้องเลย
เสร็จเรา เสร็จเราใช่ไหม
ใช่
โอเคสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็เอาของดีๆไม่ได้แกล้งนะอันนี้คือไม่ได้แกล้งเอาคือได้ยินมาว่าแล้วน้องแก๊ปกินด้วยจริงๆน้องแก๊ปเป็นคนกินแล้วบอกว่าเผ็ดมากผมก็ยังไม่ได้ลองนะเพราะผมก็เป็นคนกินไม่ค่อยเผ็ดนะอย่ามาให้เพื่อนๆได้ลองชิมกันนะครับผมก็ความรู้สึกก็เป็นอย่างที่เห็นกันนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากช่องพิวริพายคนที่ขายด้วยนะครับฝากช่องเจ้าเอ็มครับ
ตรงนี้
AFATMAN
ตรงนี้
ใช่แต่พอเจ้าเอ็ม
ช่องไอ้นายตรงนี้
AFATMAN ช่องนายด้วยครับ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไม่ใส่ครับ <laughs> โอเคไปขอบคุณมากครับ